มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 วันสงกรานต์ วันทำบุญ ในรวมทำบุญรวม มีโอกาสพวกเราก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน มาสร้างบุญมาสร้างบารมี มาทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา คนเราเกิดมาแล้วจะอยู่อย่างไร อย่างมีความสุข จะไปอย่างไรมีความสุข จะปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะไม่ เป็นทุกข์ รู้ความเป็นจริงในชีวิตของเรา ก็ค่อยฝึกค่อยศึกษาค่อยแก้ไขกันไป ทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่ทั่วโลกก็ลำบาก ประเทศของเราก็ลำบาก เพราะว่าโควิด ระบาด ก็ค่อยระวังระวังตัว ไม่ไป ที่อโคจร ที่อโคจรคือที่ มั่วสุม ต่างๆเราก็พยายาม ดูแลรักษาเรา รักษาเราแล้วก็รักษาเขารักษาคนอื่น ดี สูงขึ้นไปก็รักษาใจ ให้ได้ตลอดเวลา สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ ของเราอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ ในการดำเนินชีวิต ก็จะได้ไม่เป็นบุคคลที่ประมาท ดังนี้ก็จะได้ทำพิธีถวาย ทานร่วมกัน มันขึ้นปีใหม่ ของเมืองไทย นั่นขึ้นปีใหม่ ได้สมาทานศีลกันเสียก่อน คุณหมอพาสมาทานศีลกันเสียก่อน มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันที่ 14 วันขึ้นปีใหม่ของไทย มีโอกาสได้มาร่วมบุญได้มาสร้างบุญ มีศรัทธาน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามา ในการสร้างบุญสร้างกุศลกัน เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ พวกเราก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าไปทิ้งบุญเด็ดขาด บุญนี่แหละเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่จะไต่ขึ้นไปสู่ที่สูง คือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น ไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ทำบุญมีศรัทธาในการทำบุญ มีศรัทธาในการให้ทาน แต่ต้อง มีปัญญาอีกด้วย ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา ทำความเข้าใจ รู้แจ้งเห็นจริง ในกายของเรา ในชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเรา ให้ถูกต้องตามทำนองของธรรม ก็จะได้มีความสุข รอบรู้ใน ขันธ์ห้ารอบรู้ในจิตวิญญาณในกายของเรา รอบรู้ในหลักของอริยสัจความ จริงอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ท่านได้ทรง ชี้เหตุชี้ผลเอาไว้ ให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา แล้วก็มันขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจของเรา ให้หมดจด เท่าที่เราจะทำได้ โอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด ในเมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็นับว่าเป็นสัตว์อันประเสริฐ ก็พยายาม ศึกษาค้นคว้า หาความจริงในกายของเราให้ได้ ให้ใจของเราไม่ต้องกลับมา วนเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไปในวันข้างหน้า เราดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่ได้ ก็ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้เพราะว่าความจริงนั้นมีอยู่ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเอาไว้ นั้นมีหมด ซึ่งมีอยู่ในกายของเรา คือความเกิดความดับนั่นแหละคือในหลักของอริยสัจความจริง คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเรา ของรูปของนาม อะไรคือ อัตตาอนัตตาอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ เขาก็อยู่รวมกันอยู่ในกายของเรา เรามาเจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผล ให้เห็นเหตุเห็นผลแต่ละวันแต่ละวัน เราก็จะอยู่กับบุญ ทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญทำวาจาให้เป็นบุญ เราก็จะอยู่กับบุญตลอด ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ อยู่ที่บ้านก็ได้เข้าวัดอยู่ที่บ้านก็ได้ทำบุญ ทำการทำงาน สูงขึ้นไปก็เจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผล ให้เห็นเหตุเห็นผล รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม ในกายของเรา เพราะว่า ในกายของเรานี้มีอะไรดีๆอีกเยอะมากมายที่เราจะต้องศึกษา ทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง ก่อนที่ร่างกายเขาจะแตกดับ ก็ต้องพยายามกัน แต่ละวันแต่ละวันก็ คนเรานี่เกิดมา มีความตายเป็นที่ตั้งเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าก็ตายเร็ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความตายแล้วก็ไม่อยากจะฟังกัน เพราะว่าไม่ชอบ ก็เพราะว่ากฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริงมันก็มีอยู่อย่างนั้น เรามาทำความเข้าใจ ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไปถ้าถึงเวลาแล้วเอาอะไรมาฉุดมาลังเอาไว้ก็ไม่อยู่ ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละให้รีบตักตวง หากำไรในกายก้อนนี้ให้ได้ นี่ตั้งแต่มีศรัทธาความเชื่อมั่นทำบุญให้ทาน แล้วก็ปฏิบัติให้บรรลุถึงเป้าหมายคือไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ไม่ต้องไปวนเวียนว่ายตายเกิดกันอีก นี่ตราบใดที่ยังไม่หลุดพ้น ก็ต้องอาศัยอานิสงส์ผลบุญดำเนินเดินทางในชีวิตของเราเพราะว่ากายเนื้อแตกดับใจก็ยังเกิดต่อ ขณะที่กายเนื้อยังไม่แตกดับเขาก็ยังเกิดอยู่คือความคิดของเรานั่นแหละเกิดเกิดดับดับ วิญญาณเกิดวิญญาณหรือว่าใจเกิด ใจเกิดอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้ามาไม่รู้เกิดตั้งกี่เรื่อง เกิดก็ขอให้เกิดอยู่ในกองกุศลเอาไว้ ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราเห็นคนอื่นทำเราก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วย เราก็จะมีส่วนแห่งบุญ วัน ตรงนี้ก็จะได้มีท่านผู้ใจบุญ ได้มาทำการไถ่ชีวิตโค ประมาณ4คู่ มีโอกาส ก็จะให้มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ถ่ายทุกเดือน ผู้ใจบุญทางกรุงเทพ ทางใกล้ทางไกลได้ยินข่าว บางทีท่านก็มาด้วยตัวเอง บางทีท่านก็ไม่ได้มา ส่งจตุปัจจัยมา ถ่ายจาก วัวที่เขาจะนำ ไปสู่โรงฆ่าสัตว์ เอามา ถ่ายออกมาไว้แล้วก็จะได้ให้พี่น้องเราได้ไปเลี้ยง มีโอกาสก็ขอเชิญมาร่วมกันหลายสิ่งหลายอย่าง อะไรที่จะเป็นประโยชน์ ก็ให้ช่วยกันทำให้ช่วยกันทำอย่าไปมองข้าม บุญเล็กๆน้อยๆก็จะไปหาบุญอันยิ่งใหญ่ มีโอกาสหลวงพ่อก็พาทำทุกอย่างนั่นแหละ ทำทุกอย่างอะไรที่จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล ทำเพื่อ จุดมุ่งหมายปลายทางขั้นแรกที่สุดก็เพื่อละกิเลสของเรานั่นแหละ การให้ทานก็เพื่อที่จะขัดเกลากิเลส เพื่อที่จะให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์อานิสงส์ก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องของเรา ช่วยเหลือเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ให้ ได้มีความสุขด้วยกันไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ให้มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข อยู่น้อยคนก็มีความสุขถึงวาระเวลาก็ต้องได้พลัดพรากจากกัน ไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตายเพราะเป็นกฎแต่ของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง มารับเอาโลงศพทุกวัน วันละ2 โลงบ้าง3 โลงบ้าง บางทีก็5 โลง7 โลงก็มีบางวัน ที่หลวงพ่อได้ ช่วยเหลือตั้งชุดชาวปนกิจสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้วายชน ตั้งแต่ก่อนก็ช่วยเหลือเฉพาะเขตตำบลทำราน พอ ทำไปทำมารอบเมืองขอนแก่นเลย รอบเมืองขอนแก่นเลยได้ยินข่าวทราบข่าว ก็พากันมา หมดไปแล้วก็ประมาณ 2,700-800 กว่าโลง ทั้งโลงศพด้วยผ้าขาวผ้าไตรจีวร ทั้ง กองทุนด้วยศพละ 5,000 บาท ไปช่วยเหลืองานศพบางคนก็ลำบาก บางคนก็ดูแลรักษากันแล้วก็หมดชีวิต หมดลมหายใจแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งเงินค่ารถจะกลับบ้านก็มีไม่มี ก็ต้องมาขอรับความอนุเคราะห์ หลวงพ่อขอขอบคุณ ขอบคุณขอบใจ เหล่ามนุษย์ที่มีกายเนื้อ เหล่าเทวดาที่มีกายทิพย์ ที่มาร่วมกันมาช่วยกัน บางคนบางท่านก็ บริจาคโลงศพมา แต่ละเดือนแต่ละเดือน ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย บางคนบางท่านก็ร่วมบริจาคทรัพย์มาคนละเล็กละน้อย หลวงพ่อก็จะค่อยรวบรวม หลายสิ่งหลายอย่าง อะไรที่จะเป็นประโยชน์ประโยชน์แต่ละจุดประโยชน์แต่ละทาง บางทีก็เข้าสู่โรงทาน บางทีก็เข้าสู่โรง ช่วยผู้วายชน บางทีก็เข้าสู่ การไถ่ชีวิตโค แต่ละจุดแต่ละจุด หลวงพ่อก็จะพาทำ บางส่วนก็ ทำทางด้านถาวรวัตถุทางด้านเจดีย์มหาเจดีย์ หลายสิ่งหลายอย่างอะไรที่จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนตัวนี่จะไม่ให้มี จะให้มีแต่ประโยชน์ส่วนรวม ส่วนตัวของเราทำไว้เต็มหมดแล้ว มีตั้งแต่ประโยชน์ส่วนรวมให้ได้อานิสงส์กัน มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกัน มาช่วยกันขณะยังมีกำลัง ตามกำลังสติปัญญาของเราตามกำลังศรัทธาของเรา เท่าที่อานิสงส์บุญของเรามีเราก็ทำมากก็เป็นของเรา ทำน้อยก็เป็นของเราเห็นคนอื่นทำเราก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วยเราก็มีส่วนแห่งบุญ สูงขึ้นไปเราก็รู้จักการเจริญสติ สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้การแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างนี้การละกิเลสหยาบละกิเลสละเอียด เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เราก็จะเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องหลักของอริยสัจ นี่คือความจริงอันประเสริฐว่าเป็นลักษณะอย่างไร ที่ท่านเรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็การเกิดการดับของใจของเรานี่เป็นลักษณะอย่างไร มีอยู่ในกายของเราหมดแต่เราก็ต้องเจริญสติเข้าไปจำแนกแจกแจงตามแนวทางอริยมรรคในองค์8นี่คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก คือคำว่าความเห็นถูกนี่เห็นถูกในหลักธรรม เราต้องเจริญสติจนรู้จนใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามได้ ความเห็นถูกตรงนี้ถึงจะปรากฏ แต่พวกเราก็เห็นถูกอยู่แต่เห็นถูกในคุณงามความดีเห็นถูกในคุณงามความดีอยู่ในคลองธรรมระดับของโลกีของสมมุติแต่ก็ยังดับทุกข์ที่ใจของเรายังไม่ได้เพราะเรายัง คลายใจจากขันธ์ห้ายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดไม่ได้ ก็ขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ไม่หลุดพ้นวันนี้ก็วันพรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้า ไม่หลุดพ้นจริงๆก็จะไปต่อภพหน้าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่กายเนื้อถึงอย่างไรมันถึงเวลาแตกดับมันก็ต้องแตกดับ ถ้าไม่ถึงเวลาก็ ไม่แตกดับเราก็รีบตักตวงสร้างบุญสร้างประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่ยังมีกำลังอยู่ก็ขอ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ใน วันสงกรานต์นี้ หลวงพ่อก็ขอให้ทุกคนจงพบประสบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะ หลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดกันเอาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงไหว้พระพร้อมๆกัน